ฮะ ปูอยู่ไหนนะ คนเพิ่งนอนตื่น คนเพิ่งนอนตื่น แม่ปลุกมา เฮ้ยอะเฮ้ยอะเฮ้ยอะ เฮ้ยปลาตอด ปลากัดเป่าไหมอะ เหรอ เป่าชอบไหมอะ
โอ้ขี้ใครหนูออกเต็มเลยแม่
เหรอ เป่าชอบไหม
เปล่ายาสิ อยู่นิ่งๆอยู่ดีโอ้ยหนูกลัวปลาตัวใหญ่มาตอดอ่ะ
ไม่กัดหรอก ไม่ตอดหรอก เปล่า เปล่าชอบไหม
มันอยู่ด้านล่างเลย
ชอบไหมคะ
เหรอ
ฮะ
เฮ้ยเหี้ยอะไรอ่ะ
อือฮึ พี่ปิ่นพูดไม่เพอเลยลูก
ก็หนูตกใจไง อะไรอ่ะ
โอ้ยทำดีๆไม่มีอะไรหรอกบ่อปลาเฉยๆ
ไม่ใช่มันเป็นก้อนๆอ่ะหนูกลัว
เปล่าเป็นยังไงอะเปล่า เปล่าเห็นปลาไหม
โอเค อุ้ย
เห็นปลาไหมลูก
ปลา นี่ตัว
อะไรนะ
ตัว
อ่าฮะ ดีไหมดีไหมดีไหม <laughs> หนุกไหมเปล่า เปล่า
หนูไปแล้ว